อ้างว้างทุ่งกว้างแซมสีดอกจานแต้มแต่งสีทุ่ง
สวัสดีครับวันนี้วิถีภูไทนะครับมาดูดน้ำนะครับดูดน้ำใส่กล้านะครับ ใส่กล้าเพื่อจะหว่านปุ๋ยนะครับ คือใช้ปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับของ หมู่บ้านนะครับปุ๋ยโลกปุ๋ยชุมชนของเฮานะครับ
ทิ้งไรนา
ปุ๋ยโรงปุ๋ยชุมชนห้วยหีบนะครับ นี่ครับคือปุ๋ยอินทรีย์เคมีอัดเม็ดคุณภาพสูงครับปุ๋ยของ สูตรของววนะครับ
คำนกกาขับรัง
ที่ผมใช้นะครับใช้ในตะกร้านะครับ เป็นปุ๋ยของชุมชนห้วยหีบของเรานะครับ
เห็นคนรักข้า บ้างไหม
บรรจุกระสอบหนึ่งสามสิบห้ากิโลนะครับกระสอบละ สามร้อยยี่สิบ ถึงสามร้อยสี่สิบนะครับ หรือว่าเงินสดนี่สามร้อยยี่สิบถ้าเงินผ่อนก็ สามร้อยสี่สิบนะครับ นี่คือเนื้อปุ๋ยนะครับ เนื้อปุ๋ยปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับ
น้ำไตไหลริน
เนื้อปุ๋ย ผมว่านครั้งแรกครับว่านตอน ตอนไทยกบนะครับตอนไทย ตอนไทยฮุดนะครับ นะครับมาใส่รอบสองตอนนี้ก็เจอ ข้าวได้ข้าวกล้าได้ สิบห้ามือแล้วครับใส่รอบสองนะครับ
ควายทุยมือมองหา
ตอนนี้ดำกับพอแล้วครับจะไปปิดเครื่องนะครับไปปิดเครื่องนะครับเพื่อจะได้หว่านปุ๋ย นะครับ มันได้น้ำพอสมควรแล้ว
ไร้สีดอกจานบัดนี้นอทุ่งอีสานสุดร้าวรานดอกจานโรยร่วง เหมือนคนรักเก่า ลารักคนที่เคยควง ปล่อยไปให้อยู่ตามดวงคำว่าห่วงสิ้นแล้วจากใจ อ้างว้างทุ่งกว้างไร้สีดอกจานบัดนี้นอทุ่งอีสานสุดร้าวรานดอกจานโรยร่วง เหมือนคนรักเก่า ลารักคนที่เคยควง ปล่อยไปให้อยู่ตามดวงคำว่าห่วงสิ้นแล้วจากใจ